ยังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เทศบาลนครภูเก็ตร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตจัดงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองเทศบาลนครภูเก็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก at ปลายแหลมสะพานหิน สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่นและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ต สมกับเป็น Discover ภูเก็ตเมืองที่น่าค้นหาครับ บรรยากาศยามเย็นที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติรสิบสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตมีร้านจำหน่ายอาหารและสินค้าเมนูอาหารพื้นเมืองต่างๆ อย่างโอเต้า ก๋วยเตี๋ยวกุยภูเก็ต หมี่ฮกเกี้ยน ผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าทั่วไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ร้าน มีการสาธิตอาหารจากเชฟร้านอาหารชื่อดัง นิทรรศการกินครบรสอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งกิจกรรมแข่งขันทำอาหารของเยาวชนชิงรางวัลกว่า หนึ่งหมื่น บาท และมีกิจกรรม
การแสดงของดนตรีเยาวชนอีกด้วย ที่อยากจะให้ทุกคนได้ไปสัมผัสลองลิ้มชิมรสกัน โดยทางเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ ได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ต ได้จัดงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองเทศบาลนครภูเก็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก at ปลายแหลมสะพานหิน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เพื่อส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในท้องถิ่น และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ต อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์เมืองสร้างสรรค์ ด้านวิทยาการอาหารของยูเนสโกให้แพร่หลาย ถือเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ มาเพิ่มมูลค่าในการสร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่คนในท้องถิ่น ให้สามารถฟื้นตัวได้หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้สมกับเป็น Discover ภูเก็ต เมืองที่น่าค้นหายกระดับอาหารท้องถิ่นภูเก็ตสู่นานาชาติ โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิด และนายสาโรจน์อังคณาพิลาศนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานราชการ ภาคเอกชนต่างๆ และประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในงานครั้งนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะ มาร่วมกันช็อปนะคะ แล้วก็ชิมอาหารพื้นเมืองที่หลากหลายและอร่อย ที่ทางเทศบาลนครภูเก็ตได้จัดขึ้นนะคะก็เชิญชวนไปเที่ยวกันค่ะ คุณกวินคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะ ใครที่อยู่ภูเก็ตอยู่ใกล้เคียงมีโอกาสไปเที่ยวก็แวะไปงานนี้กันได้ค่ะ